สวัสดีครับช่อง Kunpaa42นะครับวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับฉากย้อนอดีตหรือว่าตำนานอดีตของพวกอสูรข้างขึ้นทั้ง 6 ตัวกันอสูรข้างขึ้นตัวไหนเนี่ยที่มันมีฉากย้อนอดีตที่โอเคน่าจดจำแล้วก็เป็นฉากย้อนอดีตที่ดีหรือว่าแล้วก็ตัวไหนที่ไอ้เหี้ยแม่งคือฉากย้อนอดีตมึงไม่ต้องมีก็ได้นะมีไปก็แม่งก็ไม่ได้เพิ่มอะไรที่มันแบบน่าจดจำหรือว่ารู้สึกว่าตัวละครตัวนี้มันดูแบบมีราศีอะไรเลยนะโอเคก่อนที่จะรับชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คนละ1ไลค์รวมถึงกดติดตามช่องของเราและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดรายการใหม่จากช่องของเราโอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่าตัวอสูรตัวแรกเราไปเริ่มที่อสูรข้างขึ้นที่6ดาคิกับกิวทาโร่ดาคิกับกิวทาโร่เนี่ยถือว่าเป็นอสูรข้างขึ้นตัวแรกเลยนะที่มีอดีตที่โอ้โหน่าช้ำใจพอสมควรแล้วก็เป็นอดีตที่น่าสงสารด้วยคือมันเป็นอสูรที่คือในตอนเด็กอ่ะคือดาคิเนี่ยก็ด้วยความที่สวยมาตั้งแต่ตอนนี้ยังเป็นมนุษย์แล้วก็นำถูกไปเป็นเกอิชาแล้วก็จากนั้นก็เป็นเกอิชาส่วนตัวของพี่ชายอย่างกิวทาโร่ก็มีรูปลักษณ์ที่อัปลักษณ์แต่ว่าด้วยความที่นิสัยของเขานั้นผิดต่างไปจากรูปร่างของเขาคนที่ก็เลยทำให้คนที่อยู่ภายนอกเนี่ยเขาเลยตัดสินใจคนจากภายนอกก็คือเห็นว่าไอ้กิวทาโร่นี่แม่งมีหน้าตาที่อัปลักษณ์แล้วก็รูปร่างที่เหมือนกับไอ้เหี้ยไม่ใช่มนุษย์อ่ะก็เลยพากันไปโทษว่าไอ้นี่คนไม่ดีอย่างนั้นแล้วก็ไปเหมารวมดาคิด้วยเพราะแบบมันเป็นพี่น้องกันไงคืออดีตอ่ะมันเป็นอสูรที่แม่งอดีตน่าสงสารเลยเลยเอาจริงอ่ะมันน่าสงสารเลยเลยเอาจริงแต่แบบมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าตัวละคร2ตัวนี้อย่างเช่นกิวทาโร่กับดาคิเนี่ยมันเป็นตัวละครที่รู้สึกว่าน่าติดตามแล้วก็รู้สึกแบบผูกพันไปกับมันอ่ะพอได้เห็นอดีตของมันอ่ะโอเคจบเลยทีนี้เราไปที่อสูรข้างขึ้นที่ไม่ไอ้เหี้ยกูมาอสูรข้างขึ้นตัวที่6คนใหม่กันก่อนเลยไอ้เหี้ยว่าที่เลยไอ้สัตว์แม่งเป็นอสูรข้างขึ้นได้ไม่นานเว้ยก็คือตัวของไงกาคุไอ้เหี้ยนี่มึงไม่ต้องมีอดีตส้นตีนเหี้ยอะไรก็ได้นะไอ้เหี้ยเด็กเด็กเหี้ยเว้ย แม่งไอ้ตั้งแต่ที่ปล่อยให้เด็กในวัดของเกียวเมแม่งโดนอสูรเดะไม่พอมึงแม่งยังเป็นศิษย์ที่ไอ้เหี้ยแม่งศิษย์ไม่ดีไอ้เหี้ยหัวกะลานอกข้อไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยที่แม่งไอ้ปู่ก็ไม่รู้ไปจะไปฝึกซ้ำส้นตีนอะไรไอ้เหี้ยมึงไม่เหมาะสมที่จะเป็นผู้สืบทอดปราณอัศนีด้วยซ้ำอ่ะไอ้เหี้ยที่ใส่ส้นตีนที่หมายเลยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้ส้นตีนที่หมายเลยเลยที่มึงโดนเซนิสึแม่งฆ่าแม่งไอ้เหี้ยแม่งควายไอ้สัตว์ต่อไปตัวที่อสูรข้างคือตัวที่5ต่อไปเนี่ยก็คือตัวของเกียโกะเนี่ย <laughs> เฮ้ยอย่าเพิ่งแซวนะเว้ยเฮ้ยอย่าว่าเกียโกะมันไม่มีอสูรคือเกียโกะเนี่ยมันเป็นอสูรข้างขึ้นที่พูดว่าตัวเป็นตัวเดียวแล้วล่ะมั้งที่ไอ้เหี้ยแม่งไม่มีฉากย้อนอดีตเหมือนกับตัวอื่นนะเฮ้ยแต่จริงๆมันมีนะเฮ้ยมีนะเว้ยมันเป็นฉบับนิยายอ่ะแต่แบบมันผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นแบบที่อาจารย์เคเกจริงๆเกเป็นคนวางเนื้อเรื่องหรือว่าวางอดีตไว้หรือเปล่าแต่ว่ามันในเว็บไซต์ของต่างชาติอ่ะมันมีบอกอยู่แต่ไม่แน่ใจไงว่าใช่หรือเปล่าแต่อดีตของเกียโกะมันเป็นอดีตที่ค่อนข้างที่จะดูรุนแรงแล้วก็โหดร้ายเกินไปเนี่ยมันเกินที่จะเอามาเผยแพร่ในช่องทางอนิเมะเนี่ยก็เลยแบบไอ้เหี้ยตัดจบกูไม่มีแม่งเลย อสูรข้างขึ้นตัวที่4อังเทงูอังเทงูเนี่ยอดีตก็มันดูแบบมันมีอดีตที่มันไม่ก็เหี้ยอยู่อะ <laughs> ไม่เหี้ยตั้งแต่อดีตเลยเว้ยก็คือมันจะเป็นอดีตที่ไอเนี่ยมันจะเป็นอดีตที่ คนหน้าตาดีเลยแหละถ้าเราสังเกตดีๆมันจะมีร่างโคลนของมันอะซึ่งแต่ละร่างอะถ้าเราลองสังเกตดูดีๆไอ้เหี้ยหน้าตาแม่งหล่อเลยแหละมันเป็นคนที่แบบค่อนข้างเจ้าชู้มีเล่ห์เหลี่ยมแม่งลักขโมยลักคืออะไรแม่งโอ้โหแม่งระยำส้นตีนหมดแต่โดยรวมคืออดีตแม่งเหี้ยมันก็เลยทำให้ตัวละครนี้กูรู้สึกว่ามันดูไม่ค่อยมีอะไรที่แบบน่าดึงดูดอะถามว่าจะดีกว่าไอ้อสูรข้างขึ้นตัวที่6ตัวใหม่อย่างเช่นไอ้ไกคาคุได้ไหมมันไม่ได้วะไอ้เหี้ยคือไอ้เนี่ยมันเลวเว้ยมันเลวแต่แบบมันเลวมันเห็นแก่ตัวคือไอ้เหี้ยนั่นก็เลวอ่ะแต่แบบไอ้เหี้ยพวกมึงสองตัวมาอยู่ด้วยกันเลยสัตว์ต่อไปวิธีอสูรข้างขึ้นตัวที่3บ้างก็คือตัวของอาคาสะอาคาสะเนี่ยโอ้โหไอ้ที่เห็นในเดอะมูฟวี่ภาพปราสาทไร้ขอบเขตล่าสุดนี่ถือว่าอาคาสะนี่เป็นอสูรข้างขึ้นที่มีอดีตที่น่าสงสารนะแบบคือ มันไม่ได้เลวมันตั้งแต่ตอนที่เป็นมนุษย์อะแต่แบบมันมาเลวเพราะแบบมันคือมันเป็นอสูรที่แบบเรียกได้ว่าเป็นอสูรตัวเดียวที่ไอ้เหี้ยมีความเป็นมนุษย์ที่สุดและเป็นอสูรเพียงตัวเดียวที่ไม่กินผู้หญิงและเป็นอสูรที่มันเป็นอสูรที่แบบไอ้เหี้ยมันคืออสูรตัวดีเลยอะแต่แบบอดีตที่แบบ ยังไงนะแบบถูกกล่าวหาว่าเป็นเด็กเลวไอ้เหี้ยเป็นเด็กที่ชอบลักทรัพย์แต่ที่ทำไปเพราะพ่อต้องการที่จะดูแลพ่อที่ป่วยเนี่ยแต่สุดท้ายพ่อก็ผูกคอตายไอ้นี่ก็ มีชีวิตที่แบบคือบัดซบอ่ะแต่สุดท้ายก็ได้การรับเลี้ยงจากอาจารย์อ่ะผมจำชื่อไม่ได้แล้วชื่ออะไรแต่มันจะเป็นอาจารย์ที่คอยสอนให้แล้วก็ไปดูแลลูกสาวของอาจารย์ที่ชื่อว่าลูกสาวอาจารย์ที่ชื่อว่าโคยุกิซึ่งอากาสะก็ไปมีความสัมพันธ์กับโคยุกิก็คือไปดูแลโคยุกิเนี่ยป่วยหนักคือไม่สามารถที่จะออกไปข้างนอกได้ก็คือต้องนอนติดเตียงแต่ว่าพอได้รับการช่วยเหลือจากอากาสะก็เลยทำให้ตัวของโคยุกิเนี่ยกลับมาเดินได้ปกติก็คือสามารถใช้ชีวิตได้ตามผู้หญิงปกติมันคืออดีตอ่ะมันเศร้าเลยแหละแต่ก็โดนแบบพวกแบบไอ้พวกเขี้ยไอ้ที่ไหนไม่รู้แม่งมาวางยาพิษในบ่อน้ำอ่ะพอแบบเมื่อโคยุกิกับพ่อเธอกินเข้าไปก็คือเสียชีวิตเนี่ยไอ้เหี้ยมันเป็นอสูรข้างขึ้นที่มีอดีตที่แบบเหี้ยช้ำใจอ่ะ โอ้โหเหี้ยแม่งกูบอกเลยเหี้ยใครดูไอ้เนี่ยไอ้กูบอกเลยว่าใครที่ดูฉากย้อนอดีตของอากาสะนี่แม่งมีน้ำตาซึมทุกคนอ่ะเพราะแบบไอ้เหี้ย คือมันเป็นอสูรที่แบบไอ้เหี้ยอดีตมันน่าสงสารอ่ะไปที่อสูรข้างขึ้นตัวต่อไปดีกว่าก็คืออสูรข้างขึ้นที่2โดมะมันเป็นยังไงนะโดมะนี่มันเกิดมาแล้วก็มีดวงตาที่แบบเป็นสีสายรุ้งก็เลยแบบถูกพ่อแม่ในตีคิดว่านี่พระเจ้าต้องส่งมาเกิดเนี่ยต้องเป็นแบบเด็กที่สามารถได้ยินเสียงของพระเจ้าไอ้โดมะนี่แม่งก็ไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยเว้ยก็คือแบบโอเคพ่อกูบอกพ่อกูว่างั้นแม่กูว่างั้นโอเคกูตามน้ำแม่งกูก็ไปแบบแกล้งทำเป็นได้ยินเสียงพระเจ้าเนี่ยแต่ความจริงกูไม่ได้ยินหาอะไรเลยเว้ยรับฟังพวกคนแก่ใกล้ตายเยี่ยมานั่งบ่นร่ำร้องในชีวิตประจำวันปัญหาชีวิตอย่างนู้สารพัดสุขดิบเนี่ยแต่ละวันไปทั้งนั้นที่กูมันแค่อดีตมันคือไม่แค่นี้จริงๆเว้ยมันคือมันเล่ามาแค่นี้เว้ยแต่มันแบบมันไม่ได้มีอะไรแบบ กูก็รู้สึกว่าอดีตตัวเนี้ยมันก็แบบยังไงอะ ต่อไปไม่เสียเวลาเราไปที่อสูรข้างขึ้นตัวสุดท้ายดีกว่าก็คืออสูรข้างขึ้นลำดับที่1โคคุชิโบโคคุชิโบนี่เป็นอสูรที่มีฉากย้อนอดีตเยอะมากนะตอนที่อ่านในมังงะโอ้โหไม่ฉากย้อนอดีตหลายหน้าแต่คือโคคุชิโบเนี่ยจะบอกว่ามันเป็นอสูรที่ มีปมมาตั้งแต่สมัยยังเป็นมนุษย์อ่ะ ก็คือแบบตัวเองไม่สามารถที่จะฝึกปราณตะวันได้ก็คือพี่อ่ะมีปราณตะวันใช่ไหมคืออันเนี้ยมันไม่ใช่ปมอย่างแรกเว้ยมันจะมีปมก่อนหน้านี้ก็คือตัวของโคคุชิโบเนี่ยคือเก่งเลยแหละได้แบบคือพ่อเนี่ยอยากให้ตัวของโคชิโบเนี่ยได้ครองตำแหน่งต่อเว้ยก็คือได้สืบทอดตำแหน่งอ่ะ ด้วยความที่บังเอิญที่ช่วงนั้นอ่ะโยริอิจิมัน เป็นเด็กที่ไม่ค่อยพูดอ่ะแล้วอยู่ดีๆก็คือพอพูดได้เนี่ยโคคุชิโบแม่งก็ตกใจเอ้าน้องชายกูไม่ได้ใบ้วะเฮ้ยก็เลยแบบมองว่าเอาแต่เกาะแม่ตลอดไงเพราะโยริอิจิเนี่ยแม่งเอาแต่เกาะแม่ตลอดเลยโคคุชิโบมันก็เลยคิดว่าไอเนี่ยเป็นเด็กติดแม่อย่างเนี้ย แบบก็เลยมองน้องชายแบบไม่ได้เก่งอะไรนะเป็นเด็กแค่งอคือเป็นเด็กอมมือที่ยังเกาะแม่อยู่อ่ะแต่คือไม่ได้รู้ความจริงหรอกว่า ที่โยริจิเนี่ยทำอย่างนั้นอ่ะก็คือแบบต้องการดูแลแม่พยุงแม่เพราะแม่นี่ปุ๊บแต่พอรู้ว่าไอ้เหี้ยน้องแม่งพูดได้หรือว่าในตอนหลังที่รับรู้ได้ว่าน้องแม่งสามารถเอาชนะอาจารย์ได้จนโดนพ่อเนี่ยเปลี่ยนคนละกูไม่เอามึงแล้วไอ้เหี้ยกูเอา น้องชายมึงก็แล้วกัน โยริจิมาเลื่อนมาครองตำแหน่งต่อไอ้เหี้ยโกคุชิโบนี่ก็แบบไอ้เหี้ยอิจฉาเลยไอ้เหี้ยอิจฉาเลยตอนนั้นอ่ะแม่งเร่าร้อนเลยไฟอิจฉาแม่งแรงเลยแล้ว พอตัดมาในช่วงที่ หลังจากรู้ว่าโยริจิสามารถใช้ปราณตะวันได้ และโยริจิเขาพยายามสั่งสอนก็คือไม่พยายามฝึกฝนพยายามสอนถ่ายทอดวิชาให้คนอื่นไว้แต่ไม่มีใครสามารถใช้ปราณตะวันได้เหมือนโยริจิไอ้นี่แม่งก็ปมเลยไอ้เหี้ยแล้วก็ไปคิดปราณเย่ออกมาเป็นปราณของตัวเองเลยก็คือจะเป็นชื่อว่าปราณจันทราส่วนตัวนะผมมองว่าการที่โคคุชิโบไม่สามารถที่จะ ยังไงอ่ะไม่สามารถที่จะใช้ปราณตะวันได้เหมือนโยริจิแต่สามารถคิดปราณที่มีแบบปราณตรงข้ามของตะวันอ่ะแสงอาทิตย์ก็คือพระจันทร์เนี่ยไม่ปราณจันทราเนี่ยผมว่ามันก็สุดยอดมันก็เจ๋งนะ แล้วใช้ได้ตั้ง16กระบวนท่าเยอะกว่าปราณตะวันที่มีตั้ง13กระบวนท่าอีกผมว่าแค่นี้มันก็มันก็ดีนะแม่งคือใช้แบบตรงๆไม่ได้แต่สามารถใช้แบบปราณตรงข้ามกันได้อะแบบถ้าใช้ดวงอาทิตย์ไม่ได้แต่สามารถใช้พระจันทร์ได้เนี่ยมันก็ดีอยู่อะแต่แบบไอ้เหี้ยมันก็ยังมีปมอะแล้วก็ผ่านไปนานมากเลยหลังจากที่โคคุชิโบได้ถูกมุซันขายประกันให้เป็นอสูรแล้วก็เมื่อเป็นอสูรเสร็จได้มีโอกาสเจอกับโยริอิจิครั้งแต่ว่าโยริจิตอนนี้คือแก่ชรามากแล้วซึ่งโคคุชิโบในตอนนั้นก็สามารถเอาชนะโยริจิได้แต่ถามว่าปมในใจมันหายไหมแม่งก็ยังไม่หายเว้ย คือมันเพิ่งจะมาคิดได้ตอนไหนรู้ไหมแม่งมาคิดได้ตอนที่ พระ ของปราสาทไร้ขอบเขตตอนที่สู้กับพวกซาเดมิโทกิโทเกียวมีแล้วก็เกนยะ มาคิดได้เว้ยและซึ่งผมคิดว่าการต่อสู้ของโคคุชิโบเนี่ยน่าจะเป็นปราสาทไร้ขอบเขต เดอะมูฟวี่ part 2มากกว่า คือตอนนั้นอะแม่งมาคิดได้เว้ยว่า พอเห็นหน้าตาตัวเองเนี่ยสะท้อนผ่านเงาดาบของซาเนมิ ก็เลยคิดได้ ไอ้สัตว์เอ้ยนี่กูละทิ้งความเป็นมนุษย์ตัวเองเพื่อมาเป็นอสูรหน้าตาอัปลักษณ์แบบนี้เนี่ยนะนี่กูทำไปทำไมทั้งที่ความเป็นจริงเนี่ยกูแค่อยากต่อสู้เคียงข้างกับน้องชายกูเฉยๆไอ้เหี้ยแบบ what the fuck เนี่ยมึงเพิ่งคิดได้เหรอไอ้เหี้ยว่าหน้าตามึงอัปลักษณ์อะพอเห็นตัวเองหน้าตาอัปลักษณ์แม่งรับไม่ได้ฆ่าตัวตายแม่งอย่างเนี้ยไอ้เหี้ยอะไรวะกูไม่เข้าใจตรรกะการเพของอสูรข้างขึ้นแต่ละตัวมันเป็นแบบ มันเป็นตรรกะที่แบบไอ้เหี้ยยังไงไม่รู้มันเพส่วนใหญ่มันไม่ได้เพเพราะว่าโดนนักล่าอสูรฆ่านะแต่มันแบบมันเพเพราะแบบยังไงอะเพเพราะปมในใจตัวเองอะโอเคก็ถือว่าไอ้คลิปนี้เราเข้ามาฟังกันเพลินๆขำๆแล้วก็พูดคุยกันคลายเครียดนะก็ถือว่ามาแลกเปลี่ยนความรู้คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้หรือว่าคุยกันสนุกสนานได้นะก็อย่าดราม่ากันแล้วกันนะครับโอเคก่อนจากกันนะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามรวมถึงกดกระดิ่งช่องเราด้วยเพื่อไม่พลาดรายการใหม่ๆจากช่อง Kunpaa42 นะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าบาย